มาคุยกันต่อคุณผู้ชม อ่ะก่อนจะเข้าสู่ช่วงที่ 2 เดี๋ยวจะมีเรื่องของศิลปะ มีศูนย์แห่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะสอนเรื่องของศิลปะให้กับคนพิการน่าสนใจทีเดียว แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องราวเหล่านั้น มีข่าวสารมาฝากในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของงานประชุมวิชาการแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินนะครับ เป็นประชากรกลุ่มเฉพาะครั้งที่ 3 ซึ่ง สำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนัก 9 นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสสเนี่ย ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมงานประชุมวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน ประชากรกลุ่มเฉพาะครั้งที่ 3 นะครับ ก็อยู่ภายใต้แนวคิดรวมพลังหุ้นส่วนสุขภาวะก้าวไปด้วยกันอย่างเท่าเทียม งานมีวันที่ 18-19 มิถุนายนนี้นะครับ ที่ Impact Forum เมืองทองธานีครับ สอบถามรายละเอียดการจัดงานเพิ่มเติมนะครับ อีเมล ขอให้ขึ้นหน้าจอมานิดนึงได้ไหมเอ่ย ขึ้นมาแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ vov-3rd นะครับ @section09.info นะฮะ